านต่อ ขอให้สิ่งที่เหมาะสมกับบุญของคุณ เคลื่อนเข้ามาในเวลาที่ใช่ หากคลิปนี้ให้พลัง สามารถเปิดฟังซ้ำได้ ขอให้ทุกคนที่ฟัง ตื่นมารับโชคใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ ขอให้ทุกคนที่ฟัง พบโชคที่เหมาะกับบุญของตน และใช้โชคนั้นอย่างมีสติและความสุข นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาลาภา มหาสิริ มหาวาสนา ขอให้ลาภใหญ่ สิริมงคล และวาสนาอันสูง เริ่มทำงานในชีวิต ให้ดวงเปิด ให้ทางเปิด ให้โชคปรากฏ ปัญญาโชคะ ธนโชคะ ลาภโชคะ อุปชันตุเม ขอให้เกิดโชคจากปัญญา โชคจากทรัพย์ และโชคลาภแบบฟลุกๆ ไหลเข้ามาพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกัน เทวตาสัพพทิสา ปสิทธิเมตตาปวัตตัง ขอให้เทวดาทุกทิศ โปรดเมตตาเอื้อเฟื้อ ชี้ช่องแห่งโชค และเร่งพลังบุญให้เห็นผลเร็ว เปิดทางโชค เปิดทางทรัพย์ เปิดทางตัวเลขมงคล ขอให้สัญญาณโชค ตัวเลขมงคล และโอกาสที่ใช่ ปรากฏชัดต่อจิต ต่อสายตา และต่อดวง สิทธิลาภัง สิทธิเลขา สิทธิชัยยะ ขอให้โชคเป็นของข้าพเจ้า ให้ตัวเลขเป็นมิตร ให้ชัยชนะอยู่ฝั่งเดียวกับชีวิต ตื่นมารับโชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ลาภก้อนโต ขอให้เมื่อลืมตาตื่น ได้พบข่าวดี ได้พบโอกาสใหญ่ ได้สัมผัสลาภก้อนโตอย่างไม่คาดคิด ในวันมหาโชคลาภ 15 ธันวาคม 2568 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดวงเปิด เป็นวันที่โชคทำงานเต็มกำลัง และเป็นวันที่ชีวิตเริ่มต้นรอบใหม่แห่งความมั่งคั่ง เมื่อเสียงบทสวดนี้จบลง ขอให้พลังโชคยังคงทำงานต่อ ขอให้สิ่งที่เหมาะสมกับบุญของคุณ เคลื่อนเข้ามาในเวลาที่ใช่ หากคลิปนี้ให้พลัง สามารถเปิดฟังซ้ำได้ ขอให้ทุกคนที่ฟัง ตื่นมารับโชคใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ ขอให้ทุกคนที่ฟัง พบโชคที่เหมาะกับบุญของตน และใช้โชคนั้นอย่างมีสติและความสุข Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. มหาลาภา มหาสิริ มหาวาสนา ขอให้ลาภใหญ่ สิริมงคล และวาสนาอันสูง เริ่มทำงานในชีวิต ให้ดวงเปิด ให้ทางเปิด ให้โชคปรากฏ Paññā โชคะ ธนโชคะ ลาภโชคะ อุปชันตุเม ขอให้เกิดโชคจากปัญญา โชคจากทรัพย์ และโชคลาภแบบฟลุกๆ ไหลเข้ามาพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกัน Devatā sabbaddisā pasiddhi mettā pavattaṃ ขอให้เทวดาทุกทิศ โปรดเมตตาเอื้อเฟื้อ ชี้ช่องแห่งโชค และเร่งพลังบุญให้เห็นผลเร็ว เปิดทางโชค เปิดทางทรัพย์ เปิดทางตัวเลขมงคล ขอให้สัญญาณโชค ตัวเลขมงคล และโอกาสที่ใช่ ปรากฏชัดต่อจิต ต่อสายตา และต่อดวง Siddhilābhaṃ siddhilekha siddhichayya ขอให้โชคเป็นของข้าพเจ้า ให้ตัวเลขเป็นมิตร ให้ชัยชนะอยู่ฝั่งเดียวกับชีวิต ตื่นมารับโชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ลาภก้อนโต ขอให้เมื่อลืมตาตื่น ได้พบข่าวดี ได้พบโอกาสใหญ่ ได้สัมผัสลาภก้อนโตอย่างไม่คาดคิด ในวันมหาโชคลาภ 15 ธันวาคม 2568 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดวงเปิด เป็นวันที่โชคทำงานเต็มกำลัง และเป็นวันที่ชีวิตเริ่มต้นรอบใหม่แห่งความมั่งคั่ง เมื่อเสียงบทสวดนี้จบลง ขอให้พลังโชคยังคงทำงานต่อ ขอให้สิ่งที่เหมาะสมกับบุญของคุณ เคลื่อนเข้ามาในเวลาที่ใช่ หากคลิปนี้ให้พลัง สามารถเปิดฟังซ้ำได้ ขอให้ทุกคนที่ฟัง ตื่นมารับโชคใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ ขอให้ทุกคนที่ฟัง พบโชคที่เหมาะกับบุญของตน และใช้โชคนั้นอย่างมีสติและความสุข นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาลาภา มหาสิริ มหาวาสนา ขอให้ลาภใหญ่ สิริมงคล และวาสนาอันสูง เริ่มทำงานในชีวิต ให้ดวงเปิด ให้ทางเปิด ให้โชคปรากฏ ปัญญาโชคะ ธนโชคะ ลาภโชคะ อุปชันตุเม ขอให้เกิดโชคจากปัญญา โชคจากทรัพย์ และโชคลาภแบบฟลุกๆ ไหลเข้ามาพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกัน เทวตาสัพพทิสา ปสิทธิเมตตาปวัตตัง ขอให้เทวดาทุกทิศ โปรดเมตตาเอื้อเฟื้อ ชี้ช่องแห่งโชค และเร่งพลังบุญให้เห็นผลเร็ว เปิดทางโชค เปิดทางทรัพย์ เปิดทางตัวเลขมงคล ขอให้สัญญาณโชค ตัวเลขมงคล และโอกาสที่ใช่ ปรากฏชัดต่อจิต ต่อสายตา และต่อดวง สิทธิลาภพัง สิทธิเลขา สิทธิชัยยะ ขอให้โชคเป็นของข้าพเจ้า ให้ตัวเลขเป็นมิตร ให้ชัยชนะอยู่ฝั่งเดียวกับชีวิต ตื่นมารับโชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ลาภก้อนโต ขอให้เมื่อลืมตาตื่น ได้พบข่าวดี ได้พบโอกาสใหญ่ ได้สัมผัสลาภก้อนโตอย่างไม่คาดคิด ในวันมหาโชคลาภ 15 ธันวาคม 2568 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดวงเปิด เป็นวันที่โชคทำงานเต็มกำลัง และเป็นวันที่ชีวิตเริ่มต้นรอบใหม่แห่งความมั่งคั่ง เมื่อเสียงบทสวดนี้จบลง ขอให้พลังโชคยังคงทำงานต่อ ขอให้สิ่งที่เหมาะสมกับบุญของคุณ เคลื่อนเข้ามาในเวลาที่ใช่ หากคลิปนี้ให้พลัง สามารถเปิดฟังซ้ำได้ ขอให้ทุกคนที่ฟัง ตื่นมารับโชคใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ ขอให้ทุกคนที่ฟัง พบโชคที่เหมาะกับบุญของตน และใช้โชคนั้นอย่างมีสติและความสุข นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาลาภา มหาสิริ มหาวาสนา ขอให้ลาภใหญ่ สิริมงคล และวาสนาอันสูง เริ่มทำงานในชีวิต ให้ดวงเปิด ให้ทางเปิด ให้โชคปรากฏ ปัญญาโชคะ ธนโชคะ ลาภโชคะ อุปชันตุเม ขอให้เกิดโชคจากปัญญา โชคจากทรัพย์ และโชคลาภแบบฟลุกๆไหลเข้ามาพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกัน เทวตาสัพพทิสา ปสิทธิเมตตาปวัตตัง ขอให้เทวดาทุกทิศ โปรดเมตตาเอื้อเฟื้อ ชี้ช่องแห่งโชค และเร่งพลังบุญให้เห็นผลเร็ว เปิดทางโชค เปิดทางทรัพย์ เปิดทางตัวเลขมงคล ขอให้สัญญาณโชค ตัวเลขมงคล และโอกาสที่ใช่ ปรากฏชัดต่อจิต ต่อสายตา และต่อดวง สิทธิลาภัง สิทธิเลขา สิทธิชัยยะ ขอให้โชคเป็นของข้าพเจ้า ให้ตัวเลขเป็นมิตร ให้ชัยชนะอยู่ฝั่งเดียวกับชีวิต ตื่นมารับโชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ลาภก้อนโต ขอให้เมื่อลืมตาตื่น ได้พบข่าวดี ได้พบโอกาสใหญ่ ได้สัมผัสลาภก้อนโตอย่างไม่คาดคิด ในวันมหาโชคลาภ 15 ธันวาคม 2568 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดวงเปิด เป็นวันที่โชคทำงานเต็มกำลัง และเป็นวันที่ชีวิตเริ่มต้นรอบใหม่แห่งความมั่งคั่ง เมื่อเสียงบทสวดนี้จบลง ขอให้พลังโชคยังคงทำงานต่อ ขอให้สิ่งที่เหมาะสมกับบุญของคุณ เคลื่อนเข้ามาในเวลาที่ใช่ หากคลิปนี้ให้พลัง สามารถเปิดฟังซ้ำได้ ขอให้ทุกคนที่ฟัง ตื่นมารับโชคใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ ขอให้ทุกคนที่ฟัง พบโชคที่เหมาะกับบุญของตน และใช้โชคนั้นอย่างมีสติและความสุข นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาลาภา มหาสิริ มหาวาสนา ขอให้ลาภใหญ่ สิริมงคล และวาสนาอันสูง เริ่มทำงานในชีวิต ให้ดวงเปิด ให้ทางเปิด ให้โชคปรากฏ ปัญญาโชคะ ธนโชคะ ลาภโชคะ อุปชันตุเม ขอให้เกิดโชคจากปัญญา โชคจากทรัพย์ และโชคลาภแบบฟลุกๆไหลเข้ามาพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกัน เทวตาสัพพทิสา ปสิทธิเมตตาปวัตตัง ขอให้เทวดาทุกทิศ โปรดเมตตาเอื้อเฟื้อ ชี้ช่องแห่งโชค และเร่งพลังบุญให้เห็นผลเร็ว เปิดทางโชค เปิดทางทรัพย์ เปิดทางตัวเลขมงคล ขอให้สัญญาณโชค ตัวเลขมงคล และโอกาสที่ใช่ ปรากฏชัดต่อจิต ต่อสายตา และต่อดวง สิทธิลาภพัง สิทธิเลขา สิทธิชัยยะ ขอให้โชคเป็นของข้าพเจ้า ให้ตัวเลขเป็นมิตร ให้ชัยชนะอยู่ฝั่งเดียวกับชีวิต ตื่นมารับโชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ลาภก้อนโต ขอให้เมื่อลืมตาตื่น ได้พบข่าวดี ได้พบโอกาสใหญ่ ได้สัมผัสลาภก้อนโตอย่างไม่คาดคิด ในวันมหาโชคลาภ 15 ธันวาคม 2568 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดวงเปิด เป็นวันที่โชคทำงานเต็มกำลัง และเป็นวันที่ชีวิตเริ่มต้นรอบใหม่แห่งความมั่งคั่ง เมื่อเสียงบทสวดนี้จบลง ขอให้พลังโชคยังคงทำงานต่อ ขอให้สิ่งที่เหมาะสมกับบุญของคุณ เคลื่อนเข้ามาในเวลาที่ใช่ หากคลิปนี้ให้พลัง สามารถเปิดฟังซ้ำได้ ขอให้ทุกคนที่ฟัง ตื่นมารับโชคใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ ขอให้ทุกคนที่ฟัง พบโชคที่เหมาะกับบุญของตน และใช้โชคนั้นอย่างมีสติและความสุข นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาลาภา มหาสิริ มหาวาสนา ขอให้ลาภใหญ่ สิริมงคล และวาสนาอันสูง เริ่มทำงานในชีวิต ให้ดวงเปิด ให้ทางเปิด ให้โชคปรากฏ ปัญญาโชคะ ธนโชคะ ลาภโชคะ อุปชันตุเม ขอให้เกิดโชคจากปัญญา โชคจากทรัพย์ และโชคลาภแบบฟลุกๆไหลเข้ามาพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกัน เทวตาสัพพทิสา ปสิทธิเมตตาปวัตตัง ขอให้เทวดาทุกทิศ โปรดเมตตาเอื้อเฟื้อ ชี้ช่องแห่งโชค และเร่งพลังบุญให้เห็นผลเร็ว เปิดทางโชค เปิดทางทรัพย์ เปิดทางตัวเลขมงคล ขอให้สัญญาณโชค ตัวเลขมงคล และโอกาสที่ใช่ ปรากฏชัดต่อจิต ต่อสายตา และต่อดวง สิทธิลาภพัง สิทธิเลขา สิทธิชัยยะ ขอให้โชคเป็นของข้าพเจ้า ให้ตัวเลขเป็นมิตร ให้ชัยชนะอยู่ฝั่งเดียวกับชีวิต ตื่นมารับโชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ลาภก้อนโต ขอให้เมื่อลืมตาตื่น ได้พบข่าวดี ได้พบโอกาสใหญ่ ได้สัมผัสลาภก้อนโตอย่างไม่คาดคิด ในวันมหาโชคลาภ 15 ธันวาคม 2568 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดวงเปิด เป็นวันที่โชคทำงานเต็มกำลัง และเป็นวันที่ชีวิตเริ่ม